โอ้ เอาจินข้างหลัง
ว้าหลัง
ที่มันมีอะไรบ้างพี่วีเห็นอะไรบ้าง
เห็นเกจิตัวเดียว
กลัวมันจะมีซีเมตามากซีเมตามากเลย
ไม่หรอกส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะ
อันนี้เมตาโกงมาก
ขวาโล่ง เป็นไงบ้างสรุปมันอยู่ไหน
ซ้ายสองตัวนะ
ข้างหน้า
<laughs> ลากมาซวกลากมาซวก
เกาะแตกแต่ไม่มีคนฮิวน้ำตาจะไหลวะ น้ำตาผมไหล ครอบครัวอย่างนี้
โอ้ยตรงนี้มันเป็นทางแคบที่เราต้องผ่านไปให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
เรื่องเปลี่ยนตัวมาช่วยดีกว่า
มาเลนฮาร์ดนะ นำทางเลยเลนฮาร์ด
มาติดจังแล้ว
หลบไป
อ้าวได้
ไม่เอ้ยจังได้จะตายอยู่แล้วเมื่อกี้ ตายแล้ว
ตัวเราไปแล้วไป
ไป ลงมานี่ ทำมา ล้ออันติ ชนกูนี่ไอ้เหี้ยโอ้ ชนเสร็จแล้วไม่มีตัวลาดไอ้สัตว์
ยังไม่อยู่โอ้ย
เดี๋ยวเลนฮาร์ดเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวผมกดอันติยิงลูกซองเคลียร์ให้ น่าจะดันออกไปได้อยู่ เลนฮาร์ดพร้อมไหม รอก่อนเลนฮาร์ดอะ save
โล่แตกแล้ว
save เลือด save โล่ไว้
โอ้ทำไมเลือดมันเต็มตลอดเลยวะ
ซ้ายมีคนครับ ไอ้ซ้ายผมก็ว่างนะซ้ายว่าง
สายว่างแล้วเพิ่งคายนี่เมื่อกี้เอานะไป เอาไปไหนอะ มากลางโล่เร็ว นำแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
ไป ยาวสายยกทีม
ยึดเร็วยึดเร็ว น่าจะมาไม่ทันแล้วแหละ
เหนื่อย เหี้ย
เอาด่าพี่อีก
เจาะ
มานี่เลย อยากมาดีนะ โหใครแม่งพุ่งไปเลยวะน่ะโอ้โหตายแล้วไปขนาดนั้นอะ
โอ้ยโดนแถบ
ได้สองตัวก็ยังดีไหมกู
นี่ก็ยิงกับดักอยู่ กับดักใต้ตีนอ่ะ
โอ้ ซาเหรอซาเหรอหมอย โอ้อันติเย็ดแหมม
โอ้
เดี๋ยวซิดยาก่อนไป
ไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัวตายเดี๋ยวนี้
ตายแล้วตายแล้ว ดันเลย
ผมมีอันติผมมีอันติ
ผมเมติเปิดแล้วเอ้า
โอ้ยเทคกับเกมทีวะ
เออเยี่ยมยาวอย่างเงี้ยยาว ชนะแน่นอนเรียบร้อย
โอ้เหนื่อย
โอ้
อันตีพร้อมกัน
เหนื่อยใช่
ดู
ใครจะได้ไป
ตัวถุยนี่
เย่
คุณบาสทำไมแย่งผมอ่ะ คุณบาส
เฮ้ยแต่ตอนเมื่อกี้เขาหล่อจริง
ต้องให้ผมจริงๆเมื่อกี้
คุณบาส
โอ้นี่ไงจังหวะนี้ชัวร์เลยนั่นไงโอ้เย็ดแหม
โอ้
<laughs>
เล่น
ผมว่าแล้วทำไมผมได้ quadruple kill โอ้โหผมเอาลูกซองกาดไว้ ตัวละนิดตัวละหน่อยนี่เอง
โอ้คุณบาสคุณบาสทำกับผมอย่างนี้เนี่ยนะ คุณบาสเห็นผมชาร์จเข้าไปไหมคุณบาส โอ้โห
ออกขวาน่าจะดี
เอ้ยมาอยู่ขวา
แบ่ง แบ่งกัน
มาอยู่ทางซ้ายเนี่ยซ้ายตรงเนี้ย ซ้ายประตูเนี่ย
โอ้โห มันปิดกันเลยวะ ตายโหงไปดิ ดันรถไป
sniper ตาย sniper ตาย
โอ้ ดันรถด้วยดันรถด้วยอย่าห่วงคิว
โอ้ ถ่ายมันจะเล็งหมอก่อน
ก่อนจะแตกแล้วมึง
มาที่ตายมาที่ตาย ไอตัว Widowmaker อยู่ข้างบนนะบนบ้านชั้นสองอะ
เสร็จแล้ว
โอ้ยเยอะเยอะ
ตันแล้วตันแล้วพี่น้อง
โอเคเข้าหลังทีตายหมดดันโลด
ตัวแทงก็ดันรถไป
มึง
นายตาย
มาแล้วเดี๋ยวเข้าหลัง
ช่วยด้วย
เอาเข้าไม่ได้
โอ้ย โอ้โอ้เหยื่อเอาจินข้างหลัง
ว้าหลัง ได้ Play of the Game แน่นอน
ตัวแทงก็
โซนเยอร์หลังโซนเยอร์ อุ๊ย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  อ้าว ชุบไม่ทัน
อ๋อเปิดอันติตอนตายหมดแล้วโอ้เถื่อ โอ้ มันเปลืองไหมเนี่ย
มีบาชาอยู่ตรงกลาง
ดันรถด้วยครับ ตัวล้วงกูต้องมาดันรถเนี่ยครับ โอ้ชิดชิด อุ้ยอันติระวังระวังอ้าวตายโหงไปแล้ว แบชชั่นแบชชั่นแบชชั่นตั้งป้อม
มาข้างหลังผมดิวิด
ตายไปแล้วแต่รถหน่อย โมซี่ตายละ ดันโลดดันโลด เยี่ยม
โอเค
มีแทงก็ลื่นใช่ไหมเนี่ยเอ้าผมหลุด
อ้าวเวน
โอเคใครนั้น
โอ้จะเหลือแล้วต้อง Reaper แล้ว
ใคร
เอ้าอะไรวะ อะไรวะ
ใครอะ
ตัวไม่รู้
คิว5เลยด้วย
ได้พูดเหรอ
คิว5เลยด้วย
อ๋อ
อ๋อจังหวะนี้มันสำคัญอยู่
คุณบาสพี่เคยทีมันเว้ย
เดว
เคยทีมันเว้ย
สวัสดีครับผมZicKarrนะครับถ้าคุณดูคลิปผมแล้วคุณรู้สึกถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม